สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่ จี จี Cafe โพธารามราชบุรีนะครับ
คาเฟ่เปิดใหม่
คาเฟ่ที่พักเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยครับนี่บรรยากาศข้างใน อ๋อบรรยากาศดีนะครับมีเรือให้ถีบ เดี๋ยวเราไปตามหาคาปิบาร่ากันดีกว่าที่นี่มีคาปิบาร่า ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของบ้านพักครับ
พี่เราครั้งแรกนะที่ที่จะเจอคาปิบาร่าเนี่ย
อืม มีปลาเปล่าดูดิ
อาหารเต็มเลยแต่ปลาไม่กินเลย
สงสัยเขาอิ่ม โอ้สร้างบ้านสวยอะนะ ถ้ามีอย่างนี้เกี่ยวเลยอะนี่บรรยากาศข้างในดนตรีกำลังเล่นแล้วครับดนตรี โอ้มีชั้นสองด้วย อยากจะบอกว่าวันแรกที่เปิดคนเพียบ
กีตาร์ไฟฟ้า
อ้าวบีมขี่รถดิ อ้าวขี่ได้เปล่า <laughs> อาหารหมดแล้วอ่ะ เขาไปดูกันปะ หมดแล้วเขาไปดูเฉยคาปิบาลาสวัสดีครับคาปิบาลา โอ้ดูเขามีความสุขนะ หนูยักษ์หนูยักษ์
ไข่ตุ๋น
<laughs> ตัวเบอเริ่มเลย บีมทำไมเขาไม่กระดุกกระดิกเลยอ่ะ
มันเป็นแบบนั้นแหละ
ฮะ
อยู่ในน้ำอ่ะ
จริงอ่ะ นี่นอนนิ่งเลยอ่ะอ๋อหนีกล้องหนีกล้อง ดีนะเขามีแบบน้ำตกลงมาให้คาปิบาร่าเล่น สวัสดีครับคาปิบาร่าตัวนี้ชื่ออะไรครับโอ้ผมชื่อว่าเออชื่ออะไรดีนะยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยอะ
ไข่ตุ๋น
ว่าแต่มีอาหารไหม
ไข่ตุ๋น
ไม่มีแล้วอาหารหมดแล้ว อาหารหมดแล้วครับ บีมรู้ป่าวว่าคาปิบาร่าสามารถเดินบนตัวจระเข้ได้
ใช่มันขี่จระเข้ไหม
เคยเห็นไหม ความสามารถพิเศษ
รู้ปะ
นี่ปะ
คาปิบาร่ามันสามารถทำให้สัตว์ friendly ทุกตัวยกเว้นเสือชีต้า
เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ดิน้ำเหรอ
นี่แพะแพะแคะแพะแคะ ไปเดินดูตรงอื่นกันตรงนี้มีบ่อทรายมีรถของเล่นให้เด็กๆเล่นด้วย มีรถหมาให้นั่งด้วยนะครับ เต่าเต่าเต่า เต่าชูกาต้า บ้านสวยครับน่าพัก อืม
น้ำแช่
ตอนนี้พี่นาวาจะพาชมบ้านพักของที่นี่นะครับ
ตรงเหมือนก็ตายไป เล่นน้ำไหมบีมลึกปะ
โหลึกนะ
เล่นน้ำไหม
สวย อ่ะไปเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศในคาเฟ่กันครับ กินอะไรนี่ขนม ขนมเค้ก นี่เรามาตอนเย็นแล้วนะห้าโมง ขนมหายไปเยอะครับ ขายดี อืม เราจะพาขึ้นไปชั้นสองครับขึ้นได้ป่ะเอาดู อ๋อข้างบนไม่ค่อยมีคนขึ้นมา
เฮ้ยคุณคุณนะ
มุมมองมุมสูงมุมสูง
นั่งไหนดี
อ๋อข้างบนมองเห็นบ้านพักครับ บ่อน้ำบ่อน้ำ นี่บรรยากาศข้างบนครับก็มีหลายโต๊ะอยู่แต่ส่วนใหญ่คนนั่งข้างล่างกันหมด
ได้
อืมใช่ ตอนนี้เราก็ให้ เด็กๆกินกินข้าวก่อนเขาบอกเขาหิวครับนี่แหละครับ
สปาเกตตี้ซอสแดง
อืมนี่บรรยากาศข้างในโต๊ะเยอะนะแอร์เย็นสบาย น่ากินครับ
นี่
เส้นเขาแบนๆอ่ะ
นี่วิธีกินที่ถูกต้อง
อ่าแบ่งกันกินแบ่งกันกินร้อนร้อนระวังนะ
เดี๋ยวก็โดนช้อน
สังเกตนะพี่นาวาด้วยว่าเขาจะกินต่อจากคุณหรือเปล่า
เย็น
โอ้ยเยอะเกินไป
กินแบบร้อนนะเป่าก่อน
กินให้หมดคำเลยนะอย่าคายลงไปนะ โอ้โหเขากินคำใหญ่มาก ยอดไปเลยทุกคน โอ้โห เฮ้ยมีผู้ใหญ่หนึ่งคนอยากกินครับ
ชิมหน่อย
<laughs> นั่นไงวะแล้ว มีผู้ใหญ่อยากกินครับ ชิมชิมชิมอร่อยไหม เป็นไงได้ปะได้ปะเมนูต่อไปชีสบอลนักเก็ตแล้วก็เฟรนช์ฟรายอ้าวกินได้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  นาวาชอบชีสบอลเหรออ่ะกินเลยอ่ะ ร้อนบ้าร้อนบ้า โอ้ยืดจริงอ่ะอุ้ยสุดยอดเลยอะไรอะไรอ่ะเอาคนโตเกี่ยวอะไรอ่ะคุณไปแย่งเด็กกินทำไมแย่งนักเก็ตบีมกินทำไมเออ
อร่อย ร้อนเลยอ่ะ
แข่งกันว่าใครยืดยาวกว่ากันมา ค้างไว้ก่อนนะดูที่ใครยาวกว่ากัน
โอ้โห
ค้างไว้ขาโอ้ย
ไม่ต้องแข่งแล้วนะว่าว่ายังยาว
นาวายาวกว่า เอาลูกใหม่มาเอาลูกใหม่มาเอาลูกใหม่มา เอายาวๆเหมือนพี่นาวาเมื่อกี้เลย
ค่อยๆยืดค่อยๆยืด
แล้วก็ยืด
อย่าเพิ่งกัดหมด
อ่าอยากกัดหมดเดี๋ยวคาด อ่านั่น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 
ค่อยๆยืดค่อยๆยืดเห็นไหมบอกแล้ว
ร้อน
ดึงออกไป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 อีกดึงออกไปอีก
เห็นไหม
ดึงออกไปอีกดึงออกไปอีก ดึงไปอีก ดึงไปอีก โอ้ยสุดยอดอ่ะให้เสมอกันให้เสมอกันนะ อุ้ยอะไรครับเนี่ย
วัฟเฟิล
น่ากินมากเลยอันนี้ใครสั่งให้ป๋าเนี่ย
แม่
สั่งให้ป๋ากินนะ
เธอสั่งมากินเอง
นักเก็ตชิม อร่อยไหมครับ น่าอ่ะกินครับกิน
ครับ
ต้องกินคู่วาฟเฟิลด้วยครับ
เมียวมันอ่อนไหม
อืมเจ้มจนหอมหวาน
จะกินสักพักนึงปวดท้อง
อืมไม่ปวดท้องเรากินได้
ไม่อร่อยนะ
อร่อยเหรอ อืม ไม่ใช่ครับโต๊ะผมไม่ได้สั่งปิดโต๊ะแล้วปิดโต๊ะแล้ว
อันไหนวานิลาอันไหนนมสดก่อน
อันนี้ครับอันนี้วานิลา ของแม่
มันอาจจะไม่นมผงก็ได้
เบอร์รี่เลมอนโซดา
ของ ของแม่เบอร์รี่เลมอนโซดา มา นาวากินเลย เป็นไง
อันนี้ดีมาก
ดีมากเหรอ เอ่อมาโยกมาโยกมาโยก โอ้ยไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวของเขาพัง
แต่ตอนที่หนึ่งสามมันจะบาน
<laughs> คุณโยโคตรแถล่ะโอ้ นี่ตอนนี้ดนตรีสดเล่นแล้วนะครับ บรรยากาศรอบๆขึ้นหอคอยกัน มีม้าด้วย เดินดีๆนะระวัง เดินระวังด้วย โอ้เริ่มสูงแล้วไปดูวิวข้างบน เริ่มสูงแล้วนะวะกลัวเปล่า ไม่กลัวเหรอ ชัวร์เปล่าชัวร์เปล่าเดินดีๆนะ โอ้เริ่มสูงครับทุกคน นี่เด็กๆต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะเพราะมันสูงมาก
บีบ
นี่ครับเราขึ้นมาข้างบนแล้ววิวด้านบนสวยมาก ที่จอดรถเยอะนะที่นั่นไม่ต้องกลัวเพียบ นี่บรรยากาศรอบๆคาเฟ่ ว้าว
ดีนะไม่เหมือนตอนนั้นอะที่กินมาม่าตอนนั้นอะ
มองไปเห็นภูเขาเลยครับ ใช่ ค่อยๆเดินนะช้าๆนะเดี๋ยวตอนนี้เราปั่นเรือถีบกันครับ ใส่ก่อนเพื่อความปลอดภัย ป๋าป๋าไม่ลงนะป๋าให้แม่ลงไปกับบีม
กอดกับไหม
ไม่เอาไม่เอา บีมก้าวดีๆเดี๋ยวป๋าปล่อยเชือกให้ อ่าขึ้นก่อนดิขึ้นก่อน เดี๋ยวพักให้เดี๋ยวพักให้ ไป <laughs> ไปแล้วครับเขาไปปั่นเรือถีบกัน bye bye เจอกันที่บ้านเลย เบ้ โอ้ตอนนี้ปั่นไปไกลแล้วครับโอ้ไปตีโค้งมาแล้วตีโค้ง
เลยนะคนดี ลืมนุ่มราลี ถิ่นที่เธอกำเนิดมา
ไปโอ้คนปั่นคนปั่นหน้าตาเหนื่อยมากครับ นี่มีปลาคาร์ฟด้วยครับมากินอาหาร โอ้ตอนนี้สับให้พี่นาวาถีบเรือด้วยเด้อ แม่บีนั่งคุมเด็กครับ มันไหมมันไหม <laughs> โอ้โหเร็วมากเลยอะโทโบโทโบ เรือติดโทโบครับ โอ้เรือที่นี่เขาแรงจริง หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับ ฮะ อ๋อบีจะลงอ่ะ ลงดิยังไม่มีคนต่อคิว จอดให้แม่ลงก่อน <laughs> เมื่อยเหรอ มาส่งแม่ครับไปต่อ
โอ้แม่ไม่ไหวเมื่อย
<laughs> หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับ
แบ่งให้น้องปั่นมั้ง
อืม
อ่าพอ
อ่าของเชือกของเชือกก่อนกลับเดี๋ยวพาไปดูเป็ด นี่บ้านของเป็ดครับ เป็ดมาได้เร็ว
ไม่ใช่แล้ว
กลับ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 ใช่มีปลาด้วยปลาอะไรไม่รู้เราไม่ได้ติดอาหารปลามานะ ปูปลาตัวใหญ่อันเนี้ย
ตรงเรือมีอาหารปลาอยู่
ใช่ อันนี้เรียกอะไรครับ
ไก่
<laughs> ท่านี้อ่ะ
ไม่
อุ้ยมาเขาเรียกอ่ะ
เสียงเนี้ยน้องบีมใช้เรียกถังทอง
เขาตอบบีมอ่ะอุ้ยได้ยินเสียงมนุษย์เรียกเรา อ้าวเขาเห็นเรามาเขาไปเลยอ่ะเขาหนีไปเลย หนีไปนู่นแล้ว เดี๋ยวเขาวิ่งหนีตกน้ำ
ตกนะ
<laughs> โอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆคาเฟ่นะเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจออะไรอยู่บนเขาอะ
อะไรอะ ไหนไหนแป๊บแป๊บ
เห็นป่ะตรงต้นไม้อะ
ยูเอยูยูยูเอฟโอเปล่า
ดุกดิกอยู่
ตรงไหนต้นนี้ป่ะ
ลิงเปล่า
ใช้ต้นนี้ป่ะ
ไม่ต้นนี้ตรงนี้นี่นี่
ไหน
อ่าแถวแถวเนี้ยนั่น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 
อ๋อนั่นกระลอกกระลอก
ใช่เหรอ
ห่างเขากระดกอยู่กระลอก
ดุกดิกดุกดิกอะ
กระลอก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 
แม่ใส่ตายาวไงแม่เลย
ใช่
แล้วถ้ามีเสียงบนเขา
ตัวใครตัวมันเลย